สวัส <coughs> สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หก
จากริมคันแดนบ้านเจครับ
ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ่อ พื้นที่ที่ท่านเห็นอยู่นี้จำนวน ห้า ไร่ สร้างวิหารองค์จตุมหาราชาชิกา สูง แปด เมตร และก็
อลูมิเนียมความไว
องค์ยักขะ เจ็ดวันเกิด เจ็ดสี เป็นวิหาร แล้วก็กุมารวิหารกุมารสุธี ในพื้นที่ดิน ห้า ไร่นี้ ก็ขอเชิญติดตามชมทางช่อง YouTube นี้ได้นะครับ สนใจสักยันต์เปิดสักที่จังหวัดปทุมธานี ธัญบุรี ถนนรังสิต นครนายกคลองแปด ท่านใดสนใจสักยันต์ก็เชิญนะครับ ครับ